ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่า
ไม่ต้องค้ำ
อ่า
คนเดียวเลยนะฮะ
เออ
อนุมัติเฉย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
วันนี้เราจะมารีวิวรถรุ่นอะไรครับคุณเหลียง
สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับเริ่มต้น สองจุดสี่ Entry Z Edition เกียร์ธรรมดาราคา
อ่า
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ
ตัวเริ่มต้นเลย
สี่ประตูตัวเตี้ยตัวเริ่มต้นนะครับแค่เริ่มต้นก็ได้อย่างนี้แล้วนะ
อืม สวยๆเลยนะ
ไอ้คำว่าอย่างนี้ยังไงเดี๋ยวพาชมเลยดีกว่าอ่ามียังไงบ้าง
อ่าได้ครับ อ่ะ ไปดูเลยดีกว่า
อ่ะ
ไฟเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์ถูกไหม เพราะว่ามันตัวเริ่มต้นอยู่
ไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจนเป็นแบบ
อืม
multi-reflector คือทุกหลอดทุกไส้รวมในโคมเดียวกัน
ใช่ครับ
สวยงาม
ไฟตัดหมอกก็ยังไม่มีเนาะ
ตัวเตี้ยจะยังไม่มีไฟตัดหมอกครับ
ไม่ว่าจะเป็น Entry หรือ Mid ก็ตามนะ
ถูกต้องครับ
กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมทั้งหมดแล้ว
กระจังหน้าเป็นดำเงาล้อมกรอบด้วยโครเมียมนะครับสวยๆเลยแบบมีราคานะครับ
อ่า ล้อตัวนี้จะไม่เหมือนพวกตัวแคป
ล้อเป็นยังไงครับ
จะเป็นลงดำ
ล้อเป็นลมดำอ่าแล้วไงต่อครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็นล้อ จี อาร์ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วอ่า
อ่าแล้วไงต่อครับสิบเจ็ดนิ้ว
เป็นล้อไล่เบาใช่ไหม
เป็นล้อแม็กไล่เบาถูกต้องครับ
อ่า ใช่ครับ
เป็นล้อแม็กไล่เบาคุณภาพสูงที่นิยมใช้ในสนามแข่งนะครับ
อืม
ล้อแม็กทั้งวงเนี่ยจะมีน้ำหนักสมดุลกันทั่ววงนะครับเรียกได้ว่าผลิตอย่างมีคุณภาพสูง
อ๋อ ใช่ครับก็
นะครับ
อ่าครับ
แล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วย
อืม
นะฮะแข็งแรงทนทาน
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าออกจากศูนย์อ่ะ
นะครับ
อยากจะให้ใช้ของเดิมเลยนะ เพราะว่าล้อแม็กอันนี้ราคา ราคาแพงด้วย
ราคาแพงนะตัวเนี้ย
แล้วก็คุณภาพดีด้วย
คุณภาพดีด้วยนะฮะน้ำหนักเบามันก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของประหยัดน้ำมัน
ใช่ครับ อ่า
นะครับแล้วก็ออกตัวทำเวลาได้น้อยลงออกตัวเร็วขึ้นเพราะน้ำหนักรถมันเบาลงแต่ความแข็งแรงยังคงอยู่
อืม อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
นอกจากล้อแม็กที่มีคุณภาพแล้วคุณเหลียง ยางเป็นยังไงครับ
มาคู่กับยางท้ายเก๋ง
อืม
วิ่งนุ่มเงียบพิเศษนะครับ Bridgestone Turanza นะให้ความเงียบพิเศษเหมือนรถเก๋ง
อืม
นะครับผมมันไม่ได้มาแค่แม็กกับยางนะ
ใช่ครับ
นะครับช่วงล่างตัวนี้ถูกยกมาจาก Revo
ตัว จี อาร์
จี อาร์ Sport ที่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
แปดแสนกว่าบาท
บาท
เกือบเก้าแสนอะ
นะฮะ
เอาง่ายๆอะ
แต่คันนี้ราคาเท่าไหร่
เจ็ดแสนเท่าไหร่คุณเหลียง
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน
อืม
คุณได้ช่วงล่างของ Revo จี อาร์ Sport แล้วนะนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูช่วงล่างแต่เราไล่ไล่ดูทีละจุดก่อนนะ
อ่า ไล่ทีละจุดก่อนอ่ะเอากระจกมองข้างก่อน
อ่ะ ถ้าเป็นตัวเนี้ย ตัวเริ่มต้นอ่ะมันจะเป็น
ครับ ครับ
มันจะเป็นสีดำ
สีดำด้านแต่จะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้นะสามารถปรับไฟฟ้าได้แต่ยังต้องพับด้วยมืออยู่นะ
อ่า มีไฟเลี้ยว อืม
นะครับ
ใช่ครับ
มันจะรับกับตัวคลิปจับประตูทางเข้าห้องโดยสารนะฮะจะเป็นสีดำด้านอยู่
พอตัวมือจับเป็นสีดำ
ใช่ครับผมนะแต่มันมีรีโมทแบบนี้นะเป็นรีโมท jackknife key นะครับฝังชิปกันการโจรกรรมนะฮะตัวนี้มีมาให้ในรีโว
ทุกรุ่น
ทุกเกรดรุ่นนะฮะเป็นแบบขั้นต่ำ
ใช่ครับ
ขั้นต่ำนะอ่าของเรากุญแจบิดธรรมดาไม่มีแล้วนะรีโวเนี่ยจะมีแต่กุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ อืม
นะแล้วมีฝังชิปมาให้ด้วยกันการโจรกรรมอ่าขโมย งัดรถเข้าไปเนี่ยไปงัดสายไฟใต้คอพวงมาลัยมาต่อตรงเนี่ยสตาร์ทไม่ติดนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไล่มาดู
ครับ
เรื่อยๆเนาะด้านหลัง
ครับ อ่ะ
ด้านหลัง
ล้อหลังก็เช่นกันล้อหลัง
อันนี้ล้อเหมือน ล้อหลังเหมือนกัน
เหมือนกับล้อหน้าแหละแต่ว่าเออมันขัดใจนิดนึงคือคือตัวล้อหลังเนี่ยผมว่ามันมันหุบไปหน่อยมันหุบเข้าไปข้างในมากเกินไปหน่อยนะฮะเนื่องจากว่า
โป่งล้อเราไง
โป่งล้อมันใหญ่
ใช่ของเขาดีไง
คือ รีโว่เราเนี่ยโป่งล้อมันใหญ่พอโป่งล้อมันใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยล้อแม็กมันก็ต้องหน้ากว้างหน่อย
อืม
นะครับแต่ด้วยเรื่องของขนาดสิบเจ็ดเนี่ยมันก็ถือว่าไม่เล็กแล้วนะเพราะว่าของของตัวที่แล้วเนี่ยตัวล้อแม็กมันขอบสิบหกนะ
ใช่ครับ หก เล็ก
ใช่ไหมสิบหกสีเงินนั่นคือตัวเก่าแต่พอมันตัวใหม่ตัวปัจจุบันเนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กดำเงาขอบสิบเจ็ด
ใช่ ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ซึ่งหน้ายางมันก็กว้างขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งนะฮะคุณโอรู้ไหมว่าช่วงล่าง
อ่า
จี อาร์ เนี่ยเขามีการโหลดลงมาด้วยนะประมาณยี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับก็สองเซนกว่า
อืม ก็คือจะเตี้ยกว่ารุ่นเก่า
ๆใช่ปกติถ้าถ้าไปยืนเทียบกับ Revo Z Edition ตัวอื่นเนี่ยตัวกระบะเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง
อ่า
นะแต่ผมพอผมมายืนตัวข้างๆช่วงล่างตัว จี อาร์ ตัวเนี้ยมันเตี้ยลงมานะครับการโหลดตรงนี้ลงมามันทำให้ความเกาะถนนและเข้าโค้งได้มั่นใจมากขึ้น
อืม เขาเขาคือเขาคำนวณมาแล้วแหละความความปลอดภัยการเข้าโค้งอะไรต่างๆเนาะ
นะครับ ใช่ ใช่
มาดูไฟท้าย แล้วเดี๋ยวเรา
อ่ะไฟท้ายไฟท้าย
ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบปกติอยู่ยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี อืม
ตัว Z Edition เนี่ยมีกันชนหลังไหมครับคุณโอ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็น Entry หรือ Mid ก็ไม่มี
มีกล้องมองหลังไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนอะ
อืม ตัว Mid ก็ไม่มี
อ่า
ตัวนี้เนี่ย ฝาท้ายเขาก็ยังเป็นสีดำอยู่นะ
ครับกันชนท้ายกับกล้องมองภาพถอยหลังเนี่ยต้องซื้อตัวสูงเท่านั้น
ใช่ครับ
นะฮะตัวเตี้ยเนี่ยมันจะยังไม่มีมาให้ทั้งสองรายการแต่ว่าสามารถสั่งติดตั้งเพิ่มได้
อืม อืม
นะครับตัวกล้องมองภาพถอยหลังเนี่ยก็ สี่พัน สี่พันหกร้อย
ของแท้นะ
กันชน
ของแท้
อ่าของแท้กันชนหลังก็ไม่เกิน สี่พัน จะเป็นของซัพพลายเออร์
ใช่ครับ
นะครับอ่าอย่างมือจับเนี่ยจะเป็นเทาดำด้านนะครับเหมือนกับตัวคลิปจับประตูแล้วก็กระจกมองข้าง
ใช่ครับเขามีให้เลือกใช่ครับ
ในเกรด Entry นะ ถ้าเป็นเกรด Mid ล่ะ
ก็เป็นสีจะเป็นโครเมียม
เป็นโครเมียมใช่ไหม
ใช่ครับเขามีให้เลือกอยู่ อ่า
อ๋อมันมองยากนะเพราะว่าทุกอย่างเป็นสีดำหมดเลยอ่ะ
ใช่ ปกติแล้วถ้าเป็น จี อาร์ ตัวสูงอะไรเงี้ย
เออ
มันจะเป็นสีมันจะมีสีแดงด้วย
เอ่อต้องบอกก่อนต้องบอกก่อนว่าแหนบยังเป็นแหนบห้าแผ่นอยู่นะครับแต่ว่าแต่ว่าโช้คอัพเนี่ยจะเป็นโช้คอัพที่เซ็ตค่ามาใหม่แล้วนะครับอ่าตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นช่วงล่างโช้คอัพแบบอ่า
ทำให้เราเห็น
twin tube อยู่นะยังไม่ใช่ monotube เหมือนตัวสูงนะ
อืม ครับ
ถ้าเป็นรีโวตัวสูงตัว จี อาร์ Sport ตัวสูงอ่ะมันจะเป็น monotube
อืม
แต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นสวิตช์ twin tube อยู่นะครับผมอ่ะไปลองดู
ประมาณ
ข้างในไหมข้างในไหม
ไปดูข้างใน
ไปข้างในดีกว่าไป
แผงประตูเหมือนเหมือนเหมือนภายนอกเลยคุณเหรียญก็คือยังเป็นสีดำอยู่
ครับ
ยังไม่เป็นเป็น no black
ใช่ครับมีแผงควบคุมหน้าต่างไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างนะครับแล้วก็มี
นะ
center lock ให้มีปุ่มล็อกกระจกให้ด้วยนะครับก็ถือว่าครบ
อืม ครบแล้ว
นะไฟฟ้าหมด
ใช่ครับ
อ่ะข้างในดีกว่า
อ่ะไป ภายในเราได้หน้าจอที่สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แล้วนะคุณเหลียง
เครื่องเสียงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าสามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อใช้เป็นแผนที่นำทางได้
ใช่ครับ
นะครับ สั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะ
อ่าใช่
นะครับ แล้วก็สามารถโทรออกด้วยเสียงได้ด้วยนะ
ใช่ครับ แถมซื้อรถกับเรา สามารถดู YouTube ได้ด้วย
ดู YouTube นี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเรียนกัน
อืม
เดี๋ยวแนะนำให้วันออกรถ
ใช่ครับ
นะครับถ้าใครซื้อรถกับเหลียงกับโอเนี่ยเดี๋ยวแนะนำให้เอาให้เครื่องเสียงเขาดู YouTube ได้ ซึ่งปกติมาตรฐานเขาเนี่ยมันดูไม่ได้นะ YouTube อ่ะ
ใช่ ตัว Z Edition ก็ยังจะเป็นหน้าจอแบบนี้อยู่
อ่า
ถ้าเป็นตัวสูงอ่ะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
ใช่
ตัวนี้มีที่เสียบสายชาร์จสองสองข้างนะคุณเหลียง
สิบสองโวลต์
สองข้างถือว่าเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็โอ้เพิ่งเห็นว่าตัว N ที่สี่ประตูเนี่ย
ครับ ครับ
มีปุ่ม Eco Mode Power Mode ด้วย
ถ้าเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ อ่า มีตั้งแต่เกรดเริ่มเริ่มต้นเลย
อืม
ก็คือ Eco Mode Power Mode นะครับ
อืม
อ่า เร่งแซง Power Mode นะครับ เหมือนติดกล่องดันรางนะครับ ก็รู้สึกได้เลย Eco Mode ประหยัดน้ำมันนะครับ แปลว่ารถ Revo ของเราเนี่ย ประหยัดน้ำมันโดยกำเนิดนะครับ แล้วก็แรงโดยกำเนิดไม่ต้องไปจูนเพิ่ม
ใช่ครับ
ให้เสียของนะเพราะเวลาไปจูนเพิ่มเนี่ยเรื่องมันเยอะ
อ่า
บางทีต้องมานั่งซ่อมนั่งจูนใหม่หลาย ๆ รอบ
อืมใช่
รถรถจูนหนักๆมีปัญหาเยอะ
เสียเสียรถอีกนะ
ใช่มันมีปัญหาเยอะเดิมๆขับเดิมๆดีกว่ารีโว่เนี่ยแรงจากโรงงานลืมบอกไปตัวเตี้ยเนี่ยเป็นเบาะผ้านะ
ไม่ว่าจะเป็น Entry หรือ Mid เนี่ย
ครับ
ตัวเตี้ยเบาะผ้าหมดเลย แต่ว่าลูกค้าสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะ
อืมครับ
อืม ความคุ้มค่าในการที่ลูกค้าจะซื้อรถสักคันเนี่ย มันมีความคุ้มค่าอะไรบ้างคุณเหลียง
จริงๆเมื่อกี้ก็พูดไปเยอะนะ
อืม
ทั้งกุญแจรีโมททุกรุ่นนะครับ
อืม
ไล่ฟ้าหน้า
อ่าครับ
นะครับ ระบบไฟฟ้าหมดทั้งคัน
อืม
นะครับ ยังมีเรื่องของตัว
ช่วงล่าง
ช่วงล่างที่เป็น จี อาร์ อีกนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ
อ่า เฉพาะรุ่นสี่ประตู
นะครับเฉพาะรุ่นนี้นะ แต่มันมีที่มาให้ในทุกรุ่นอีกอีกเรื่องหนึ่งขั้นต่ำเลยนะ
คือ
Airbag สามลูกนะครับ
ใช่ ปกติยี่ห้ออื่นเนี่ย มีแค่สองนะ
มีแค่สอง แต่ของเรามี
ใช่ครับ
Airbag หัวเข่าที่คนขับเพิ่มให้อีกตัวหนึ่งถามว่า
ใช่
Airbag หัวเข่าคนขับสำคัญยังไงนะครับ มันจะสำคัญต่อเมื่อคุณได้ใช้ ไหนจะมีเรื่องของเครื่องเสียงอีก ไอ้เครื่องเสียงที่บอกว่าเชื่อมต่อกับมือถือ
Apple อ่า
แล้วใช้เป็นแผนที่นำทางได้นะครับ โทรออกด้วยเสียงได้ อันนี้เป็นสเปคเริ่มต้นต่ำสุดของเรานะ
ใช่ครับ
มีในรีโวเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ
ถ้าสนใจเนี่ย โปรโมชั่นมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ใช้แค่บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้าน
แค่นั้น
เซ็นชื่อลงกระดาษแล้วถ่ายส่งไลน์มา ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่า
ไม่ต้องค้ำ
อ่า
คนเดียวเลยนะฮะ
เออ
อนุมัติเฉยนะผ่านแล้วเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะมาตัวเปล่ามารับรถเลย อยากรู้ใช่ไหม
อ่าครับ
อ่าทำยังไงหรอก็ลูกค้าเนี่ยอ่าเป็นลูกค้าเก่า
อืม
นะครับ มีรถยนต์หลายคันนะครับ จริงๆอ่ะรถคันเก่าเราไม่ซีเรียสหรอกว่าจะเป็นยี่ห้ออะไร
ใช่ครับ
นะแต่พอดีว่าเขามีรถโตโยต้าหลายคัน
อืม
คันเก่าจริงๆเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ สามารถเอาสำเนาทะเบียนรถคันเก่ามาแนบเรื่องดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องค้ำได้ นะครับคันเก่าเนี่ยขอผ่อนมาแล้วสองปีขึ้นไปหรือปิดไฟแนนซ์แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดปิดไฟแนนซ์แล้วต้องมี
เครดิตครับ
ต้องมีเครดิตถูกต้องครับนะฮะใช้สิทธิ์ดาวน์ศูนย์ไม่ต้องค้ำได้นะ
ก็เหมือนตอนที่เรารีวิวไว้หลาย ๆ คลิปเนาะว่าถ้าเข้าเงื่อนไขอะมันฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้
ใช่
อันนี้คือเรื่องจริง
ใช่ แล้วลูกค้ารายนี้เนี่ยท่านนี้เนี่ยทำอาชีพรับเหมาเหตุผลที่ใช้แค่บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านแล้วออกได้เนี่ยคงเพราะว่าออกรถกับ Toyota Leasing ไปหลายคันแล้วก็ยังไงคุณโอ
อืม เครดิตเขาอ่าผ่อนตรง ไม่มีประวัติล่าช้า
ผ่อนตรง อ่าก็สามารถทำได้แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนมั่นใจว่าทำได้ก็ลองแจ้งมาเราจะทำให้เราไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
นะครับแต่ถ้าถามผมเอาจริงๆก็แนะนำว่าใช้เอกสารให้ครบอ่าจะได้ไม่ต้องวิ่งหลายๆรอบ
ดีกว่า อ่าใช่ครับ
นะฮะแต่ลูกค้าท่านนี้เขาเขาเคยทำแล้วไงเขามั่นใจว่าเขาทำทำได้นะครับเราก็จัดให้เลยครับโอ้สบายๆดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องค้ำ
อืม
นะครับเบื้องต้นเนี่ยตามเงื่อนไขนะครับมีรถคันเก่าอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำแต่อย่าลืมว่ามีเกณฑ์เรื่องไฟแนนซ์ด้วย
ใช่ครับ
นะครับปกติแล้วเกณฑ์ไฟแนนซ์เราเป็นไงคุณโอ
ห้ามติดแบล็คลิสต์ถ้าติดบูโร ไม่มีล่าช้า
ครับค้าต้องมีรายได้หักภาระแล้วนะครับเป็นสองเท่าของค่างวดรถใหม่ก็ถือว่ารายได้ผ่านเกณฑ์
อืม
นะครับ
ขอให้เดิน statement ย้อนหลังอ่ะหกเดือนนะครับก็คือถ้าสมมติอาชีพพ่อค้าแม่ค้าหรือรับเงินสดอะไรเงี้ยเอาพยายามเอาเข้าทุกๆวัน
ครับ ครับ อ๋อ ให้ลักษณะว่ามีเงินหมุนเวียน
อืม
นะฮะมีเงินนอนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะผ่านง่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเดินให้สอดคล้องกับรายได้ที่แจ้งไฟแนนซ์ไป
อืม มีอะไรอีกไหมคุณเหลียง
สุดท้ายเนี่ยขอเซ็นกับเราที่แรกนะเพราะว่าประวัติการเซ็นไฟแนนซ์ที่อื่นมาเนี่ยมันโชว์ยิ่งเป็นไฟแนนซ์ที่เดียวกันเนี่ยยิ่งโชว์หนักเลยแต่ถ้าเกิดเป็นต่างไฟแนนซ์กันก็ยังพอเลี่ยงได้
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเกณฑ์ไฟแนนซ์เบื้องต้น
เบื้องต้นคร่าวๆเนาะ
นะครับ ใช่ฮะนอกจากลูกค้าที่มีรถคันเก่ายี่ห้ออะไรก็ได้แล้วเนี่ยพนักงานบริษัทอายุงานสองปีขึ้นไปนะครับก็สามารถดาวน์ศูนย์ไม่ต้องค้ำได้นะ
เป็นรถคันแรกถูกไหมที่คุณเหลียงบอก
เป็นรถคันแรก
เป็นรถคันแรกด้วย
นะครับ ก็สามารถซื้อได้ในเคสพนักงานบริษัทรับประกันเบื้องต้นสามปีหรือแสนกิโลแต่จะมีการขยายเป็นห้าปีหรือแสนห้ากิโลให้แล้วสิบกว่ารายการนะครับมีระบุในคู่มือนะครับการรับประกันห้าปีหรือแสนห้าก็ถือว่ายาวนานนะครับเงื่อนไขก็มีแค่ว่าลูกค้าต้องสมัครแอปพลิเคชัน T-Connect นะครับให้เรียบร้อยก่อนในวันออกออกรถ
แล้วก็ลงทะเบียนด้วย
แล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับและลูกค้าก็ต้องนำรถเข้าศูนย์ทุกๆหกเดือนนะครับหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเพื่อกลับมาเช็คระยะสรุปสั้นๆว่าตอนนี้รีโวเรารับประกันห้าปีหรือแสนห้ากิโลแล้วนะ
อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ใช่เงื่อนไขก็มีแค่ว่าสมัครแอป T-Connect และเข้าเช็คระยะให้ครบตามระยะแค่นั้น
ใช่ครับ อ่าประมาณนี้ถ้าใครเห็นแล้วนะครับ
นะครับประมาณนี้
สนใจนะคะ ลองสอบถามเข้ามานะครับ ว่าอย่างผมเนี่ยสามารถซื้อได้ไหมหรือต้องอะไรยังไงนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ อยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับ โอขอฝากช่องนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ของคุณเหรียญนะครับ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดหัวใจนะครับ ให้เป็นกำลังใจกับเราทั้งคู่นะครับรอชมของดีพี่ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รอชมของดีอี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ